สวัสดีครับท่านผู้ชมและลูกค้าทุกท่าน นะครับ วันนี้นะครับผมในนามของบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดครับผมจะมานำเสนอเครื่องพ่นฝอยละเอียด UV ที่ถือว่าเป็นเครื่องที่ดีที่สุดตัวหนึ่งนะครับที่ใช้ในตลาดสากลนะครับรวมถึงตลาดไทยด้วยนะครับก็คือเครื่องพ่น UV Port 423 Solo นั่นเองครับคือตัวนี้นี่เองฮะ หลายท่านอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันแล้วนะครับตัวนี้ครับเพราะว่า ทุกเขตทุกตำบลก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้เครื่องนี้ในการพ่นกำจัดแมลงนะครับ ครับผมก็ตัวนี้ครับก็บริษัทเราก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นตัวแทนจำหน่าย ในประเทศไทยนะครับให้จำหน่ายแบรนด์ SOLO PORT 3นะครับแล้วก็ ลูกค้าท่านใดอยากเห็นเครื่องหรืออยากเห็นสาธิตก็สามารถมาดูที่บริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดได้นะครับหรือว่าสามารถ โทรมาให้เราเอาเครื่องไปเสนอได้ทั่วประเทศเลยนะครับเรามี ตัวแทนจำหน่ายแล้วก็มี agent เนี่ยอยู่ทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคอีสานมีทุกภาคเลยนะครับรวมถึงตลาดเอเชียเราก็สามารถจัดส่งได้หมดนะครับเราก็มี co กับ หน่วยงานขนส่งอยู่ทั่วประเทศเลยนะครับ ครับผมก็ตัวนี้ก็ ใช้งานง่ายฮะ SOLO PORT 13วิธีการใช้งานก็ผสม น้ำ กับเคมีแล้วก็ใส่น้ำมัน 95 แล้วก็ น้ำมัน 95 ก็ใส่ auto lube นะครับแล้วก็พ่น ครับผมก็สามารถพ่นได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ถ้าเสียก็อย่าไปกังวลนะครับสามารถส่งมาซ่อมที่บริษัท ENRICH FOGGER หรือว่าให้ทาง agent ศูนย์ซ่อมที่เรากระจายอยู่ทั่วประเทศซ่อมให้ทางลูกค้าได้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ SOLO PORT 3จากประเทศเยอรมันครับครับก็นำเข้าโดยบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับฝากไปด้วยนะครับขอบคุณครับ